บอดแคสอะพี่รันก๊อปลิงก์ให้หน่อย ให้เจ อุ้ยขาวจัง ฮัลโหล หลับแล้วเหรอลูก หลับแล้วเหรอคะ หลับแล้วเหรอคะ สวัสดีครับผมมากันแล้วนะครับวันนี้ พาชมลูกของคุณพ่อเฮ่งเจียกันก่อนเลยนะครับแล้วก็ จะมีทีคัพด้วยนะครับมาให้ชมกันนะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวครีมนะครับจริงๆเป็นผมใช้คำว่าสีครีมดีกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นครีมนวลๆไม่ใช่ออกขาวนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม มาชมกันก่อนเลยเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะไม่ว่างกันนะครับ สวัสดีคุณพ่อออฟ นี่ไลฟ์ผ่านทางไหนวะเนี่ย สวัสดี สราเป็นไงบ้างวันหยุดเที่ยวไหนหรือเปล่า โอเคครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะกับน้องคนแรกนะครับช่วงนี้เป็นลูกของคุณพ่อเฮ่งเจียนะครับห่างหายไปนานสำหรับเฮ่งเจียนะครับนี่ ไม่ผิดหวังจริงๆหน้าบี้มากอ๋อลอลอลอเป็นสีขาวครีมคนแรกเลยนะครับ น้องเป็นเพศผู้นะครับผมเด็กผู้ชายนะครับสีขาวครีมนี่ น่าง่วงมากเลย น่าง่วงมากเลยคนนี้จะเป็นออกครีมส้มนิดๆนะครับแต่ว่าตรงอกตรงแก้มเนี่ยมันก็จะเป็นขาวแบบนี้นะครับแต่ว่า ช่วงหูหลังตรงนี้ก็จะออกเป็นสีครีมๆนิดนึงนะครับผม นี่ น่ารักมากๆเลยเป็นน้องผู้ชายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจะได้เข้ามาชมพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับผมเพื่อไม่เป็นการพลาดความน่ารักพร้อมๆกันนะครับก็จะได้ มาชมครั้งเดียวกันเลยนี่เดี๋ยวรอก่อนเนาะ รอท่านอื่นๆก่อนนิดนึงนะครับผม รอท่านอื่นๆก่อนนิดนึงครับ เด็กชายหน้าหักมากๆนะครับ บอดแคสต์ให้หน่อยลิงก์ ลิงก์ไลน์ หน้าหักมากๆจริงๆตัวเล็กนะครับถ้าอุ้มอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าตัวค่อนข้างเล็กนี่ มุ้งมิ้ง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 น้องเป็นผู้ชายนะครับขอบคุณสำหรับการกดรูปหัวใจกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมแม่ ครับ ลูกป๊าป๊าเฮงเจีย เจ้าเดิม หลายคนก็จะรู้จักเฮงเจียกันดีนะครับผม น้องผู้หญิงมีเป็นสีส้มอ่อนๆนะครับ สีส้มแบบหัวส้มแต่ว่าแก้มขาวๆแผงคอขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีนะครับ ส่วนน้องคนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับเป็นเด็กชายของเรานะครับผม นี่ มา ต่อไปเพื่อไม่กัน วันนี้ก็จะมีสองบ้านสองครอบครัว เป็นครอบครัวของลูกคุณพ่อเฮงเจียนะครับ แล้วก็เป็นเซตของน้องจิ๋วทีครับนะครับ เราจะมาให้ชมกันนะครับผม นี่ หน้าหักมากๆเลย หน้าเหมือนพ่อเลยเนี่ย ฮะ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวอาจจะย้อนกลับมาคนนี้ black tan ผู้หญิงเป็นทีคัพนะครับมีนะครับ เดี๋ยวให้ชมกันวันนี้พอดีเลยนะครับเจ้าจะเป็นเซตของทีคัพอยู่แล้วนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ไหนดูซิ มาชมลูกสาวกันบ้างดีกว่าครับสำหรับลูกคุณพ่อเฮงเจียคนนี้เลยนะครับ ลูกคุณพ่อเฮงเจีย ปาร์ตี้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ น้องได้บ้านแล้วนะครับ ที่ไลฟ์รอบที่แล้ววันก่อนเมื่อวานเนาะวันนู้นวันไหนไม่ใช่เมื่อวานวันศุกร์นะครับผมวันอะไรวะวันพฤหัส ที่ไลฟ์ไปนะครับ จุดเด่นเลยนะครับ ส่งลิงก์บอร์ดกันจุดเด่นเลยนะครับ คือหัวเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ ส่วนครึ่งตั้งแต่ขอบลายตาลงมาคือเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับผม ก็จะดูหมีมากๆ ดูแบบดูมี shading อะครับ เหมือนปัดแก้มเหมือนอะไรเงี้ย แต่คนนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับ ลูกของป๊าป๊าเฮงเจีย คนสวยคนสวยของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทีคัพมีครับ เดี๋ยววันนี้จะโชว์ทีคัพให้ดูกัน เป็นน้องผู้หญิงนะครับ น้องทีคัพผู้หญิง เล็กๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากเข้ามาชมนะครับลาดพร้าว101ซอย46นะครับ ก็สามารถ add Line @Heropom นะครับ เพื่อนัดเวลานัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงนะครับ เพื่อเข้ามาชมเด็กๆที่บ้านของเราได้นะครับนี่ เห็นไหมอ้วนๆอวบๆเชียว อ้วนๆอวบๆเชียว ลูกสาวของเราน่ารักไหมครับ สาวน้อย สาวน้อยพันช่าง สาวน้อยพันช่าง นี่ คนนี้สีจะแบบสีสวยมากๆแล้ววงปากก็จะเป็นขาวๆนะครับก็จะมีวงปากขาวๆมีแก้มขาวๆแบบนี้นะครับ คนนี้เป็นลูกสาวเห็นไหมครับตัวกระจ้องเดียว ทีครับตอนนี้จะมีโลกว่าๆที่โตเต็มที่ประมาณโลกว่าๆนะครับผม โลนิดๆโล8โล3โล5อะไรประมาณนี้ครับค่อนข้างเล็กนะครับ เล็กแล้วก็แกลนพอสมควรนะครับผมแต่ว่าท่านใดที่จะเลี้ยงทีครับเนี่ยก็ต้อง ศึกษานิดนึงนะครับ เพราะมันต้องระวัง ขอบพระคุณครับ <laughs> ซนมากใช่ไหมครับ <laughs> เด็กๆก็จะซนมากๆครับเด็กที่บ้านเราเน้นความซน ตอนแรกก็ บางท่านมาเลือกแล้วเนี่ยอาจจะแบบอุ้ยนิสัยเรียบร้อยจังพอกลับไปถึงบ้านกลายเป็นคนละตัวกันไปเลยก็มี <laughs> พอเขาได้คุ้นเคยที่แล้วนะครับเขาก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเรามาถึงน้องคนที่2กันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราย้อนไปน้องคนแรกให้กับคนที่เพิ่งเข้ามานิดนึงเนาะ คนแรกเดี๋ยว เป็นน้องผู้ชายนะครับนี่น้องผู้ชายชุดนี้เป็นลูกคุณพ่อเฮงเจียนะครับมีสี่แบบสี่แสบเลยนะครับฝั่งนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับเป็นสีขาวครีมน้องคนแรกที่เป็นออกข้างหลังก็จะเป็นครีมนะครับไม่ใช่สีขาวจั๊วนะเป็นครีมส้มๆอ่อนๆเลยนะครับส่วนน้องคนนี้นะครับเป็นหัวสีส้มตัวสีส้มแต่แก้มขาวแผงคอขาวนะครับเป็นพี่น้องกันเลยนะครับ ข้อนี้มีทั้งหมด4ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะทยอย จริงๆมันเป็นกฎของ Facebook นะครับคุณยูริวันนี้ไม่สามารถบอกได้นะตอนนี้มันอาจจะไม่เหมือนยุคสมัยก่อนนะครับก็อาจจะIB ก็ได้หรือว่า Line แอดก็ได้นะครับผมแคปภาพไปได้เลยนะครับต้องขออภัยในความไม่สะดวกจริงนะครับผม เดี๋ยวเราโดน Facebook จัดการไม่ไหว <laughs> นะครับช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับผม สองแสบผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับมา ไหน คนต่อไปคนต่อไปเมื่อกี้คนที่สองเป็นลูกสาวไปแล้วคนนี้ ลูกชายกันบ้างนะครับ ลูกชายกันบ้างนะครับ ลูกชายหัวสีส้มๆแบบนี้นะครับ แก้มขาวๆอกขาวๆ โอ้น่ารักไหมครับลูกคุณพ่อเฮงเจีย เลี้ยงเล่นตอนนี้ยังมีอยู่นะครับสามารถมาเลือกดูได้นะครับผม น้องเกดเลี้ยงเล่นตอนนี้ยังมีอยู่มี สีส้มนะครับ อาจจะมีแบ็คแทนที่พร้อมย้ายบ้านด้วยเหมือนกันนะครับที่เป็นเลี้ยงเล่นเดี๋ยวดูความพร้อมน้องก่อนเนาะ ทีครับมีผู้หญิงครับผม ผู้ชายก็มีอยู่ สีส้ม นี่ คนนี้ผู้ชายนะครับนี่ เลี้ยงไม่ยากครับเพศผู้จะไม่ได้ผัดขนเหมือนเพศเมียนะครับจริงๆการผัดขนของเขามันจะติดที่ตัวเขาเราต้องหวีนะครับ ต้องหวีไม่งั้นมันจะติดเป็นสังกะตั้ง จิกจิก ที่ครับจริงๆเด็กๆต้องระวังช่วงเด็กๆเลยครับ นี่เป็นลูกชายนะครับ ลูกชายของคุณพ่อเฮ่งเจีย คุณพ่อเฮ่งเจียคุณพ่อเฮ่งเจียเห็นไหมครับนี่ น่ารักทีเดียวเชียว ฟูมาก แก้มแบบบึ้มมากนะครับ เห็นไหมครับน่ารักน่ากอดตุ้งตั้งตุ้งตั้งตุ้งตั้งคนนี้เป็นผู้ชายนะครับ ลูกของคุณพ่อเฮ่งเจียนั่นเอง ฟ้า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  น่ารักไหมเอ่ยฝากกดแชร์ให้คนนี้ด้วยนะครับ กดแชร์ให้สุดหล่อของเราด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ให้คนนี้กันด้วย นิ่งเลย นิ่งเลยจริงๆไม่นิ่งหรอกเราอ่ะจริงๆเราไม่นิ่งหรอกใช่ไหม จริงๆเราซนมากๆนะครับผมเห็นไหมครับแก้มตุ๋ยมากๆคือสวยมากๆไม่รู้จะอธิบายยังไงเกี่ยวกับความน่ารักและความสวยเห็นไหมครับ แก้มตุ๋ยหน้าหักมากแน่นอนการันตีของ ความน่ารักจากคุณพ่อเฮ่งเจียอยู่แล้วนะครับลูกชายของเฮ่งเจีย ของนี้ทั้ง4ตัวเนี่ยลูกดกมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปชมน้องคนสุดท้ายกันดีกว่านะครับยังมีอีกหนึ่งหนุ่มนะครับผม มาเรียกมาเรียกมาเรียก ผมพี่โบเขียนไหม พี่โบหน่อยพี่โบเขียนไหม พี่โบเอาหมอพี่โบตัวเล็กไหมที่ครับ ตัวดำกับตัวเมียสีส้ม ใช่ คนต่อไป มาแล้ว คนต่อไปมาแล้วนะครับ คนนี้คนสุดท้องแล้วนะครับสำหรับข้อของคุณพ่อเฮ่งเจียนะครับ คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วน้องผู้ชายนะครับ น้องผู้ชาย เห็นไหมนี่ วงปากขาวๆแก้มขาวๆตากลมๆ นั้นตากลมเป็นลูกลำไยเลย จุปะจุกาจุกา เห็นไหมครับฟีฟ้าฟีฟ้า นี่เลยครับผม น่ารักมากๆเลยนะครับ ขนฟูฟ่องตัวอ้วนมากๆ <laughs> มีเคราด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราจะได้ดูเซต teacup กันแล้ว เซตนี้เป็นไซส์ปกตินะครับเป็นลูกของคุณพ่อเฮงเจียนะ น่ารัก ขนบุ้มบั้มมาก นี่มาให้ชมกัน งองแงงงองแงงมองใกล้ๆเลย ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับ ปั๊บหน้าหักหักหน้าหักหัก วงปากก็ทั้งบ้านเลยจะมีวงปากที่เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็แก้มก็จะมีสีเป็นขาวๆแบบนี้มันก็เลยทำให้ดูแบบดูมี shading นะครับดูมีมิตินิดนึงนะครับดูน่ารักคือหัวเขาก็เป็นหัวสีส้มเนาะ นี่เห็นไหมครับ จุกกะจุกกะ ต่อไปเราจะดู teacup กันแล้ว ก่อนที่ไปชมน้อง teacup นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะครับท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้ไปดูน้อง teacup กันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า จะตัว ไซส์ต่างกันกับไซส์ปกติขนาดไหนนะวัยอายุเท่าๆกันนะครับ คือตัวที่ผมจะบอกว่าเป็น teacup เนี่ย ผมจะให้อะไรนะเป็นแบบ ต้องดูการดูดซึมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเป็นประมาณไหน พี่บอกโอเคตัวเล็กสองคนนั้นยังไม่ต้องก็ได้พี่บอก อันนี้ไหมแล้วก็มีสีดำตัวเมียจำได้ไหมไม่ตัวเมียสีดำแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะได้ดูน้อง teacup กันแล้วนะครับ เอาแก้วให้ หน้าตาจิ้มลิ้มมากๆนะครับเป็นน้อง teacup เล็กมากนะครับเล็กกว่า อีกอันนี้ไซส์ปกติ อันนี้ teacup แล้วหน้าตาแบบจิ้มลิ้มมากเป็นลูกสาวด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นลูกสาวหน้าตาจิ้มลิ้มกว่า หน้าหักหักจิ้มลิ้มหน้าเล็กๆนี่เห็นไหมครับน่ารักมากๆเลย หน้าตาน่ารักมากๆเลย นี่เห็นทีครับเดี๋ยวเราจะใส่แก้วให้หน่อย ใส่แก้วให้ชมกันหน่อย มา เป็นน้องผู้หญิงนะครับแล้วก็หน้าแบบหน้าตาแบบหน้าตุ๊กตามากๆหน้าตุ๊กตาจิ๋วๆโทรศัพท์ หน้าตุ๊กตาจิ๋วๆ ขนดีมากแล้วตัวเล็กนะครับแต่ว่าสำหรับท่านใดที่จะเลี้ยง teacup เนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับแต่เราจะสอนการเลี้ยงก่อนอยู่แล้วเนาะแต่ว่า ก็จะต้องให้ระวังกันนิดนึง ฮัลโหล จิ้มลิ้มปิ้มพราว จิ้มลิ้มพริมพราวสาวน้อยตัวจิ๋ว ก็จุกกุชูน้อยจะจุกน้อยสาวน้อยของนั้นเก็บไปได้เลยพี่โบ สวัสดีครับ teacup ของเรามีสองสาวนะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีเกรดเลี้ยงเล่นให้เลือกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่จะเข้ามาชมก็มาได้นะครับลาดพร้าว101ซอย46นะครับ จิ้มลิ้ม มีมอ สาวน้อยในแก้วถ้วยแก้ว นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน แฟบ สาวน้อยในถ้วยแก้ว เฮนโยเฮนโย เฮนโยเฮนโย ชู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  น่ารักไหมครับหน้าตาจิ้มลิ้มมากๆเลยนะครับนี่ เห็นความจิ้มลิ้ม ฟิบฟับฟิบฟับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งสาวที่เป็น teacup นะครับเดี๋ยวเราเทียบคู่กันเลยน้อง black tan ของเรา จริงๆก็ไม่ค่อยออก tan เท่าไหร่จะมีออกเป็น black silver นิดๆติดมาตรงแก้มตรงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตรงปากจะเป็น tan นิดหน่อยนะครับ สองสาวเลยนะครับสองสาวไซส์จิ๋ว teacup black silver แล้วก็น้องสีส้มนะครับเห็นไหมครับน่ารักตัวเล็กตัวจิ๋วทั้งสองคนเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับฟ้าฟี ขาวส้มขาวส้มขาวส้มสองสาวอุ้ยใครจะมาอุ้มแบบนี้เนี่ยใครมาจะอุ้มคู่หรือเปล่า สงสัยจะต้องมีคนมาอุ้มคู่ได้อยู่บ้านเดียวกันแน่เลยเนี่ย ใช่ไหมคะ สองสาวตัวน้อยของเรา สองสาวตัวน้อยของเรา จะมีคนมาอุ้มไปคู่แน่เลยคิ้วก็ชัดตาก็กลมเมียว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  ตัวเล็กนิดเดียวเองเนี่ยครับพออุ้มแล้วจริงๆก็ตัว เล็กมากนะครับผมสองตัวยังเท่ากับไซส์ปกติตัวเดียวฝากกดแชร์ให้กับน้อง teacup ด้วยนะครับผม ฝากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฝากกดแชร์ให้กับน้อง teacup สวยๆทั้งสองด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะปิดท้ายไลฟ์กันด้วยสองสาว teacup จิ๋วๆแบบนี้นะครับ หน้าตาจิ้มลิ้มหน้าตุ๊กตาตะมุตะมิแบบนี้เลยนะครับ น่ารักมากๆเลยลากันไปก่อนสำหรับการไลฟ์สดในวันนี้นะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืม add Line นะครับ Line @Heropom นะครับเราก็จะอัปเดตน้องๆให้ได้ชมกันก่อนใครเลยนะครับผ่านทาง Line @Heropom add ไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยกันแล้วฝากกดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวลากันไปแล้วสำหรับสองสาวเดี๋ยวจะให้สองสาวไปพักผ่อนพักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนเรียบร้อยครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน สองสาวตัวจิ๋วสองสาวตัวจิ๋ว สองสาวตัวจิ๋วสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูย้อนกลับไปดูเริ่มต้นได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ